เล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับเข้าร่วมรางวัลรับโบนัสพิเศษนะครับสี่ร้อยดอลลาร์นะครับเป็นเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบแปด บาทนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ในระยะเวลาที่เขาจำกัดนะครับอยู่ที่ สิบ วันก็จะหมดเขตในส่วนของกิจกรรมนี้แล้วนะสี่ร้อยดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินที่เยอะมากถ้าเราอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ต้องทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับมีกิจกรรมโบนัสให้เราเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับอยู่ที่สี่ร้อยดอลลาร์นะครับเข้าร่วมแบบไหนทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไปดูในแอปกันเลยก่อนที่เราจะไปเข้าร่วมในส่วนของกิจกรรมนะครับสี่ร้อยดอลลาร์เนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปในการทำเงินกันก่อนนะครับตัวแอปดาวน์โหลดได้ฟรีในส่วนของ Android เท่านั้นนะครับที่ Google Play Store พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่เขาแจกเงินรางวัลตอนนี้นะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้แล้วก็ดูรูปให้ตรงกันนะครับถ้าคิดว่ามันตรงกันแล้วเนี่ยไม่ผิดแอปนะก็กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยถ้าเรากลัวผิดพลาดนะครับไม่ตรงกันก็กดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์นะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้วิธีการสมัครไม่ยากนะครับดูตามคลิปด้านล่างได้เลยมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครที่เคยสมัครไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมเล่นกิจกรรมนี้ได้กิจกรรมเนี่ยมีมาประมาณสามรอบแล้วนะสามร้อยดอลลาร์เนี่ยผมก็รีวิวไปรอบหนึ่งแล้วนะครับรอบนี้เป็นรอบที่สี่แล้วมั้งในส่วนของกิจกรรมนะครับสี่ร้อยดอลลาร์ยอดนี้เพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของเมนูนะครับมีทั้งหมดหกเมนูด้านบนนะครับอ่ะกดไปที่อันแรกด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยจะเป็นการปิดเอฟเฟกต์เสียงเพลงต่างๆนะครับออกจากระบบและก็มีการใส่รหัสเชิญการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่ของใครก็ได้ตามความสะดวกของตัวเองได้เลยนะอันนี้ไม่ได้บังคับเนาะต่อมาการถอนเงินนะครับการถอนเงินตรงอ่าเหรียญดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นคะแนนเหรียญทองที่เราได้รับจากการเล่นเกมแล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับมันก็จะขึ้นให้เราตรงนี้เลยในการถอนเงินเนี่ยก็จะมี Truemoney Wallet แล้วก็ PayPal ในการถอนเงิน Truemoney Wallet ตอนนี้นะครับสำหรับ Truemoney Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่สามล้านห้าแสนคะแนนสี่ร้อยบาทสูงสุดนะครับอยู่ที่สิบสี่ล้านคะแนนในการถอนเงินในการถอนเงินเนี่ยก็ไม่ยากนะครับกดเลือกรายการที่เราต้องการถอนนะครับแล้วก็ให้เราอ่านรายละเอียดหรือว่าข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนก่อนนะครับกดเห็นด้วยนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับกรอกชื่อเต็มตามบัญชี Truemoney Wallet ของเราได้เลยเป็นภาษาไทยได้แล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ทั้งสองช่องในการรับเงินอ่าโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นยอดการถอนเงินหนึ่งร้อยบาทที่ผมถอนเมื่อกี้นะครับหนึ่งร้อยบาทถอนในวันที่สิบเดือนหนึ่งนะครับเวลาสี่ทุ่มสิบสี่นาทีการตรวจสอบยอดเงินนะครับก็ใช้ระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่ห้าวันทำการไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันหยุดสัปดาห์นะครับเราต้องรอในสัปดาห์ถัดไปนะถ้าเราถอนในช่วงนี้นะครับอันนี้คือการถอนเงินของ Truemoney Wallet ต่อมานะครับเมนูที่สามนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับสี่ร้อยดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับหนึ่ง แสนแปดหมื่น เหรียญทองนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญได้เลยการเชิญเพื่อนนะครับก็จะอยู่ในส่วนของกิจกรรมด้วยนะเราต้องเชิญเพื่อนให้ติดอันดับตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับถ้าเราติดอันดับในช่วงระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ได้เนี่ยก็คือเราจะได้รับเงินรางวัลกดคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยเอาไปเชิญเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับสำหรับกิจกรรมโบนัสพิเศษนะครับตรงนี้นะครับกดดูคำว่ากดตรงนี้ได้นะมีบอกนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าแจกกิจกรรมเนี่ยอันดับทั้งหมดนะครับอยู่ที่สามสิบอันดับแรกหนึ่งถึงอันดับสามสิบอันดับหนึ่งรับไปหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์เลยเรียงลงไปตามลำดับนะครับอันดับที่สามสิบเนี่ยก็จะได้ประมาณหนึ่งดอลลาร์นะถ้าเราติดอันดับที่สามสิบได้ก็ได้รับไปหนึ่งดอลลาร์เลยนะครับประมาณสามสิบห้าบาทนะครับก็ลองเข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นะวิธีการเข้าร่วมก็กดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็ไปเชิญเพื่อนได้เลยเมื่อเราเชิญเพื่อนนะครับมันก็จะขึ้นจำนวนการเชิญเพื่อนของเราตรงนี้เลยวิธีการดูนะครับก็ให้เรากดตรงลูกศรนะครับตรงอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะมีสามเหลี่ยมอยู่กดเข้าไปมันก็จะมีอันดับให้เราดูว่าคนที่หนึ่งเนี่ยเขาแนะนำเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนแล้วเราเนี่ยอยู่ที่อันดับเท่าไหร่มันก็จะขึ้นให้เราดูเราติดอันดับสามสิบหรือเปล่าถ้าไม่ติดเนี่ยเราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้อันดับที่สามสิบเนี่ยเขาแนะนำเพื่อนไปแปดสิบแปดคนผมแนะนำเพื่อนไปเจ็ดคนนะครับก็คือต้องแนะนำให้แซงอันดับที่สามสิบขึ้นไปนะถึงจะติดอันดับได้นะครับก็ทำไปเรื่อยๆได้เลยระยะเวลาเนี่ยเหลืออีกแค่สิบวันยี่สิบสามชั่วโมงนะครับก็ลองทำดูได้นะอันนี้คือกิจกรรมสี่ร้อยดอลลาร์นะครับต่อมาก็จะเป็นกล่องของขวัญในการทำภารกิจเช็คอินรายวันแล้วก็การทำภารกิจต่างๆเราก็สามารถทำตามภารกิจตรงนี้ได้ในการเล่นเกมนะครับก็ตามลำดับตรงนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่เรียงไปนะครับตามที่เราเคยเล่นกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมได้รีวิวไปหลายรอบอยู่นะสามารถเข้าไปเล่นตามภารกิจของเราได้เลยนะครับการเชิญเพื่อนนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการเชิญหรือว่าไม่ทำการเชิญก็ได้ตามความถนัดของตัวเองในการถอนเงินตรงนี้นะครับไม่เกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้เมื่อเรามีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนก็กดแลกเงินได้เลยการเล่นเกมนะครับมันจะเริ่มยากที่ระดับเจ็ดหรือว่าแปดนี่แหละนะครับก็เห็นหลายๆคนเนี่ยไม่ผ่านอันดับเจ็ดแล้วก็ระดับแปดกันเยอะนะครับเห็นหลายคอมเมนต์นะครับแล้วก็ inbox มาสอบถามด้วยการเล่นเกมเนี่ยมันก็เป็น challenge นะครับในการผ่านด่านมันก็มีความยากง่ายขึ้นไปตามลำดับนะครับก็ลองเข้าไปเล่นดูประมาณนี้เข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆคือการเชิญเพื่อนเท่านั้นนะครับก็ลองเข้าไปทำดูถ้าเราอยากจะรับเงินสี่ร้อยดอลลาร์ที่เขาแจกนะครับผมตรงนี้เนี่ยไม่ได้บังคับให้เราไปทำนะก็อยู่ที่ความสมัครใจของตัวเองว่าจะพอทำได้มากน้อยแค่ไหนผมก็ไม่ได้หวังว่าจะได้กับเขานะสี่ร้อยดอลลาร์เนี่ยผมคงทำไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเข้าไปที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนและในการแนะนำเพื่อนเขาแนะนำเพื่อนไปไกลแล้วนะครับเราไปทำตอนนี้เนี่ยจะติดอันดับสิบหรือเปล่าอันดับยี่สิบยังไม่ติดเลยนะก็คือเราต้องแนะนำอย่างน้อยให้ได้ หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะถึงจะติดอันดับ สูงๆได้นะครับผมก็ลองลองทำดูได้นะประมาณนี้ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูหรือว่าดาวน์โหลดตามชื่อก็ได้นะไม่ผ่านลิงก์แนะนำนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการเข้าร่วมและการฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับส่วนใครที่เคยสมัครไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมเล่นกิจกรรมนี้ได้กิจกรรมเนี่ยมีมาประมาณสามรอบแล้วนะสามร้อยดอลลาร์เนี่ยผมก็รีวิวไปรอบหนึ่งแล้วนะครับรอบนี้เป็นรอบที่สี่แล้วมั้งในส่วนของกิจกรรมนะครับสี่ร้อยดอลลาร์ยอดนี้เพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของเมนูนะครับมีทั้งหมดหกเมนูด้านบนนะครับอ่ะกดไปที่อันแรกด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยจะเป็นการปิดเอฟเฟกต์เสียงเพลงต่างๆนะครับออกจากระบบและก็มีการใส่รหัสเชิญการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่ของใครก็ได้ตามความสะดวกของตัวเองได้เลยนะอันนี้ไม่ได้บังคับเนาะต่อมาการถอนเงินนะครับการถอนเงินตรงเหรียญดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นคะแนนเหรียญทองที่เราได้รับจากการเล่นเกมแล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับมันก็จะขึ้นให้เราตรงนี้เลยในการถอนเงินเนี่ยก็จะมี True Money Wallet แล้วก็ PayPal ในการถอนเงิน True Money Wallet ตอนนี้นะครับสำหรับ True Money Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่สามล้านห้าแสนคะแนนสี่ร้อยบาทสูงสุดนะครับอยู่ที่สิบสี่ล้านคะแนนในการถอนเงินในการถอนเงินเนี่ยก็ไม่ยากนะครับกดเลือกรายการที่เราต้องการถอนนะครับแล้วก็ให้เราอ่านรายละเอียดหรือว่าข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนก่อนนะครับกดเห็นด้วยนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับกรอกชื่อเต็มตามบัญชี True Money Wallet ของเราได้เลยเป็นภาษาไทยได้แล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ทั้งสองช่องในการรับเงินอ่าโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นยอดการถอนเงินหนึ่งร้อยบาทที่ผมถอนเมื่อกี้นะครับหนึ่งร้อยบาทถอนในวันที่สิบเดือนหนึ่งนะครับเวลาสี่ทุ่มสิบสี่นาทีการตรวจสอบยอดเงินนะครับก็ใช้ระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่ห้าวันทำการไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันหยุดดานะครับเราต้องรอในสัปดาห์ถัดไปนะถ้าเราถอนในช่วงนี้นะครับอันนี้คือการถอนเงินของ True Money Wallet ต่อมานะครับเมนูที่สามนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับสี่ร้อยดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญทองนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญได้เลยการเชิญเพื่อนนะครับก็จะอยู่ในส่วนของกิจกรรมด้วยนะเราต้องเชิญเพื่อนให้ติดอันดับตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับถ้าเราติดอันดับในช่วงระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ได้เนี่ยก็คือเราจะได้รับเงินรางวัลกดคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยเอาไปเชิญเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับสำหรับกิจกรรมโบนัสพิเศษนะครับตรงนี้นะครับกดดูคำว่ากดตรงนี้ได้นะมีบอกนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าแจกกิจกรรมเนี่ยอันดับทั้งหมดนะครับอยู่ที่สามสิบอันดับแรกหนึ่งถึงอันดับสามสิบอันดับหนึ่งรับไปหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์เลยเรียงลงไปตามลำดับนะครับอันดับที่สามสิบเนี่ยก็จะได้ประมาณหนึ่งดอลลาร์นะถ้าเราติดอันดับที่สามสิบได้ก็ได้รับไปหนึ่งดอลลาร์เลยนะครับประมาณสามสิบห้าบาทนะครับก็ลองเข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นะวิธีการเข้าร่วมก็กดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็ไปเชิญเพื่อนได้เลยเมื่อเราเชิญเพื่อนนะครับมันก็จะขึ้นจำนวนการเชิญเพื่อนของเราตรงนี้เลยวิธีการดูนะครับก็ให้เรากดตรงลูกศรนะครับตรงอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะมีสามเหลี่ยมอยู่กดเข้าไปมันก็จะมีอันดับให้เราดูว่าคนที่หนึ่งเนี่ยเขาแนะนำเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนแล้วเราเนี่ยอยู่ที่อันดับเท่าไหร่มันก็จะขึ้นให้เราดูเราติดอันดับสามสิบหรือเปล่าถ้าไม่ติดเนี่ยเราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้อันดับที่สามสิบเนี่ยเขาแนะนำเพื่อนไปแปดสิบแปดคนผมแนะนำเพื่อนไปเจ็ดคนนะครับก็คือต้องแนะนำให้แซงอันดับที่สามสิบขึ้นไปนะถึงจะติดอันดับได้นะครับก็ทำไปเรื่อยๆได้เลยระยะเวลาเนี่ยเหลืออีกแค่สิบวันยี่สิบสามชั่วโมงนะครับก็ลองทำดูได้นะอันนี้คือกิจกรรมสี่ร้อยดอลลาร์นะครับต่อมาก็จะเป็น กล่องของขวัญในการทำภารกิจเช็คอินรายวันแล้วก็การทำภารกิจต่างๆเราก็สามารถทำตามภารกิจตรงนี้ได้ในการเล่นเกมนะครับก็ตามลำดับตรงนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่เรียงไปนะครับตามที่เราเคยเล่นกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมได้รีวิวไปหลายรอบอยู่นะสามารถเข้าไปเล่นตามภารกิจของเราได้เลยนะครับการเชิญเพื่อนนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการเชิญหรือว่าไม่ทำการเชิญก็ได้ตามความถนัดของตัวเองในการถอนเงินตรงนี้นะครับไม่เกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้เมื่อเรามีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนก็กดแลกเงินได้เลยการเล่นเกมนะครับมันจะเริ่มยากที่ระดับเจ็ดหรือว่าแปดนี่แหละนะครับก็เห็นหลายๆคนเนี่ยไม่ผ่านระดับเจ็ดแล้วก็ระดับแปดกันเยอะนะครับเห็นหลายคอมเมนต์นะครับแล้วก็ inbox มาสอบถามด้วยการเล่นเกมเนี่ยมันก็เป็น challenge นะครับในการผ่านด่านก็มีความยากง่ายขึ้นไปตามลำดับนะครับก็ลองเข้าไปเล่นดูประมาณนี้เข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆคือการเชิญเพื่อนเท่านั้นนะครับก็ลองเข้าไปทำดูถ้าเราอยากจะรับเงินสี่ร้อยดอลลาร์ที่เขาแจกนะครับผมตรงนี้เนี่ยไม่ได้บังคับให้เราไปทำนะก็อยู่ที่ความสมัครใจของตัวเองว่าจะพอทำได้มากน้อยแค่ไหนผมก็ไม่ได้หวังว่าจะได้กับเขานะสี่ร้อยดอลลาร์เนี่ยผมคงทำไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเข้าไปที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนและในการแนะนำเพื่อนเขาแนะนำเพื่อนไปไกลแล้วนะครับเราไปทำตอนนี้เนี่ยติดอันดับสิบหรือเปล่าอันดับยี่สิบยังไม่ติดเลยนะก็คือเราต้องแนะนำอย่างน้อยให้ได้ หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะถึงจะติดอันดับสูงๆได้นะครับผมก็ลองลองทำดูได้นะประมาณนี้ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูหรือว่าดาวน์โหลดตามชื่อก็ได้นะไม่ผ่านลิงก์แนะนำนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการเข้าร่วมและกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ